เพิ่งกลับมาฮอดเฮือนทุกคน เบิ่งหน้าตาข้อยโลด ยังมอมแมมอยู่ จักหน่อยข้อยไปอาบน้ำ แต่ว่าอย่างแรกข้อยก็ต้องคุยซะก่อน ข้อยอยากจะเว้าสู่ฟังเนาะ หลังจากที่ไปฟังทั้งข่าวมา แล้วก็เนื้อหาสาระหลายๆ เรื่องเนาะค่ะ ยิ่งประเด็นเลยคือเฮามาคุยเรื่องข่าวสารนี่ล่ะ ด้วยการที่ข้อยเข้าไปฟังแต่ละเทื่อเนาะ ข้อยสิไปเบิ่งคือว่าวันนี้คืบหน้าเกี่ยวกับการรายงานข่าว เกี่ยวกับอันมิจฉาชีพบ่ เกี่ยวกับคนถกเถียงกันอิหยังหลายอย่างบ่ แล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมือง แต่ว่าเรื่องที่แบบว่าเกี่ยวกับเมียฝรั่งโดยตรงก็คือ เรื่องมิจฉาชีพเด้อจ้ะ อันนี้อยากจะมาเว้าตรงๆ เลย ข้อยเป็นคนหนึ่งล่ะ ที่เคยมีประสบการณ์ได้พูดคุยกับกลุ่มคนเหล่านี้นะทุกคน คือเฮาอยากจะลองแม่นบ่ อยากจะลองพูดคุย อยากจะรู้จักว่าจุดเหนือใต้บางของเขานี่ เขาสิมาคุยกับเฮาในลักษณะใดแบบใดแม่นบ่คะ ก็เข้าไปไปพูดคุย โอ้ย ข้อยเสียเวลาหลายทุกคน ข้อยเปลืองสมองหลายหลายกับพวกนี้นะคะ ถามว่าเขาทำตัวดีไหม โหย ทุกคนเอ้ย ถ้าเป็นผัวผู้ใดนี่บ่ ข้อยว่ามันคงสิเลิศน่ะ บ่แม่นอย่างอื่นเด้ มันเอาใจใส่ทุกระเบียบนิ้ว อยากจะรู้ว่าอันพี่น้องจักคน มีพ่อมีแม่นี่ยังมีชีวิตอยู่บ่ อยู่ไสกันแน่ แล้วก็มีหนำซ้ำนะ การดูแลเฮือนซานนี่ เฮือนเธอหลังใหญ่บ่ ถามไปซอกแซกไป อยากรู้เบิดทุกตารางนิ้วของชีวิตเจ้านั่นน่ะ ด้วยความเป็นห่วง เขาว่าจั่งซี้เด้ จะเป็นพ่อพระเข้ามาหาเจ้าโดยอัตโนมัติ โดยที่เจ้าบ่ได้รู้มาก่อนล่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ถ้าผู้ใดแบบไหวอ่อนไหวนะคะ กับเรื่องอย่างนี้ เจอแน่นอน เจอนะ แล้วมันก็มีเกมออนวันนี้ในเรื่องนี้เนาะค่ะ ด้วยอยากจะได้เนาะ คนแต่ละคนมันบ่คือกันเด้ บางคนนี่ก็เข้าใจนะ ถ้าเป็นฝรั่งเนาะ เฮาก็เข้าใจ เขาก็อยากได้หน้าตาพันธุ์แปลกๆ คือเฮานี่ล่ะ สิว่าจั่งซี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะได้แบบสิ่งที่มันคนโลกนี้ก็คือหาบ่ได้อีกจั่งซี้ แต่ข้อยก็แปลกใจคือกันเด้ ทำไมต้องไปมอง คือหาอะไรซะจนแบบ คือเฮ็ดให้ผู้หญิงนี่งงงวยไปนำน่ะ บางคนนี่เฮ็ดงานมาหลายๆ เด้ทุกคน สะสมมาตั้งหลาย เจอปากหวานจากผู้ชายพวกนี้เข้าไปปุ๊บนะ อ่อนละทรวย มีเท่าไหร่จ่ายหมด เป็นสายเปย์ทันที ข้อยบ่ฮู้จักว่าเพื่ออะไร แต่ละมื้อเฮ็ดงานงกงกงกเด้ทุกคน บ่ได้ถืออย่างอื่นเด้ ถืออันแปรงสีฟันด้ามใหญ่อะทุกคน เข้าไปกับโถส้วมจอดซักจุกจักจุกจักอยู่หั่น แต่ละมื้อนั่นน่ะ ไม้กวาดก็ถูจนหัวหมุนนะคะ แต่ว่าลงท้ายเนาะ เงินนั่นขี้ถี่ แม้กระทั่งการอยู่การกินขี้ถี่ แม้กระทั่งซื้อเสื้อผ้าให้เจ้าของขี้ถี่ ทุกอย่างสะสมไว้เพื่ออนาคต พอเจอสแกมเมอร์เข้าไปนะคะ อนาคตกลายเป็นอนางอเลยทุกคน งอไปหมดทุกหม่อง บ่มีจนแนวสิได้อยู่ได้กินได้ ตาลิโตนฮ้ายนะ ตาลิโตนนั่นชีวิตเมียฝรั่งมาดามนี่ล่ะทุกคน หาไว้หลายๆ เพิ่นว่านั่นน่ะ เพื่ออนาคต พอเจอผู้ชายปากหวานเข้าหน่อยหนึ่ง หมู่เตือนก็บ่ฟัง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ฟัง เอาบ่อยู่ สิไปแล้ว สิเอาแล้ว สิเอาผู้นี้แล้ว จั่งซี้ บาดพอสุดท้ายจบเกมโอเวอร์ มันคือจั่งใด รู้จักอยู่บ่ แม้แต่หน้าตาก็บ่เห็นเขา เงินก็ส่งปั๊มปั๊มไป นี่ล่ะกรณีพิเศษเลยที่ข้อยได้ฟังมานี่นะ แล้วเป็นหยังข้อยอังได้เอามายกตัวอย่างให้ซุมเจ้าฟัง เป็นหยังเอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ เพราะปัจจุบันนี้ก็ยังยังอยู่นะ อย่าว่าบ่ได้บอกบ่ได้เตือนกันเด้ทุกคน อันนี้เตือน เตือนทั้งสติ ทั้งหลายๆ คนนี่ล่ะ แล้วก็โตเจ้าของพร้อม เฒ่าคู่มื้อนี้ก็ยังเตือน อย่าไปฟังมันเด้อ อันพวกปากหวานนี่ แต่พวกปากหมาก็ยังบ่ฟังมัน สิว่าจั่งใด เอ้า คักๆ เด้อ ถ้าคนไหนจิตแข็งพอ เข้าไปพูดไปคุย ไม่มีปัญหาเด้ แต่ว่าอย่าสร้างตัณหาให้กับเจ้าของ เพราะว่าถ้าสร้างตัณหาปุ๊บนะ เงินที่เจ้าสะสมไว้อาจจะเป็นแค่ก้อนกรวดก้อนทรายในอนาคตก็ได้เด้ทุกคน จักสิไปขุดไสละบาดนี้ สิเป็นจั่งซั้นล่ะ ก็เลยมาเว้าสู่ฟังอีหลี โดยเฉพาะนะ ล่าสุดนี่เนาะ คือมีคนก็ถามหลายเทื่ออยู่ว่า ไอ้สาวสว่าง ข้อยเคยได้ยินเจ้าเว้าอยู่เทื่อหนึ่ง แต่ว่าข้อยบ่แน่ใจว่ามันยังมีคนหัวอ่อนอยู่บ่ บ่ต้องเว้าถึง ถ้าเจอคนปากหวานแล้ว อ่อนบ่อ่อนเจ้าก็ยวบไปเลยล่ะ ละลายค่ะ บ่ต้องถามถึง เจ้าสิเก่งปานใดก็ตาม วิทยายุทธของเขาฝึกมาโดนกว่าเจ้านะ เจ้าคิดว่าเจ้าแข็งพอ พอส่ำใดนะ พอส่ำใด หลายคนต่อหลายคนนะ ผู้หญิงเนี่ย เคยคุยใหญ่ใส่เขาเนี่ย โอ้ย ข้อยบ่อยากพากย์ อย่าลืมข้าวนะ โลกปัจจุบันนี้มันน่ากลัวยิ่งกว่าอะไร เห็นเขาดีมานำจักหน่อยนี่แล่นแค่แลดหาเขา คุยกันกับเขาจ้วยจ้วย อ้าว รู้จักกันมาก่อนเนี่ย สนิทกันมากเลยนะ นู่นนี่นั่น แล้วก็ส่งต่อทอดๆ ไป แล้วนะ จะบอกไว้จังซี่ไว้พร้อมเด้ ถ้าคุยกับฉันแล้วคุณห้ามไปคอนแทคกับคนอื่นด้วยนะ ห้ามบอกกัน ห้ามบอกใครด้วยนะ ว่าคุณคุยกับฉัน แล้วไม่ต้องคุยบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องคุณนะ เราน่ะ จะดูแลกันและกันระหว่างเส้นทางตอนนี้แหละ แต่ต่อแต่นี้ไปนั่น โอ้ย คุณชายเนาะ ฉันสิเว้า ฉันก็บ่ได้เว้าจักเทื่อดอกมื้อนี้ <laughs> ต่อแต่นี้ไปคือเราต้องดูแลเอาใจใส่กันและกัน พะนะ เพิ่นเว้าจั่งซี้ตั๊ว ผู้ชายนั่น อันนี้คือความจริงนะ ไม่ได้อิงนิยาย แต่ว่าหลายๆ คนเพิ่นอยากรู้จัก ข้อยเคยเว้าแล้วอยู่ในคลิปยาวนะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้เคยเห็นก็เข้าไปเบิ่งซอยกันเด้อจ้า อันนี้เข้าไปแสวงเอา เพราะว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดเป็น EP ไว้เด้อจ้า แล้วในตอนนี้เนาะ ก็เกิดขึ้นจนได้นะคะทุกคน เสียหายหลายแสน มาดามเสียเงินแบบ คือแบบ หา เขาเอิ้นจั่งใดเนาะ หาหม่องนอนบ่ได้เลยพุ้นล่ะ เพราะหยังล่ะ เงินค่าบ้านก็ยังได้เสียอยู่ทุกคน ก็บ่แม่นเชิงว่าบ้านดอก เขาเอิ้นว่าอพาร์ตเมนต์นี่แหละ เช่าห้องนอนนี่แหละทุกคน ผัวก็ปาถิ่มแล้ว เพิ่นก็มีเงินอยู่ในโตเพิ่นเด้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ เงินมันดิ้น อย่าเด้อ อย่าหาคิดหาทำเด้อตรงนี้ สิบอกตรงๆ โลดว่า ไผกับไผโลดนะคะทุกคน มาเวลามัน อันตาเหลือกตาส้นมานี่ เวลาเฮามันบ่มีอิหยังสิกินแล้วนี่ ทุกคนมันยากลำบากอีหลีเด้ เป็นเมียฝรั่งอุปสรรคเฮาผ่านมามันหลายข้อแล้ว อย่าเฮ็ดให้เจ้าของโตตายนะทุกคน อย่าผูกคอใส่กับอิหยังที่แบบเฮาบ่เคยเห็นมาก่อนน่ะ คำหวานน่ะบ่ เฮาไปฟังอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าบ่จำเป็นต้องไปฟังพวกนี้ พวกนี้เขาฝึกมา ฝึกอีหลีเด้ เรียนนั่งเรียนคักๆ พุ้นนะ เขาเรียนน่ะนะ จิตวิทยาเขาสูงยิ่งกว่าเราอีกนะทุกคน ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเก่ง ห้าวใส่ตั๊ว เมียฝรั่งหลายๆ ท่านห้าวใส่ ห้าวใส่แล้วเพิ่นก็บอกว่า อุ๊ย ฉันน่ะดีนะ ฉันรู้เรื่องหมด บัดลงสุดท้ายนะ โอ้ย เป็นพระร่วง <laughs> นั่งตะแหนบแตบขา เว้าก็เว้าบ่ออก โอ้ย เบิ่งดูแล้วทุกคน ขี้ฝุ่นเต็มหนึ่ง ก็ยังอยากเว้าอยู่นะ เว้าก็เว้าบ่ออก เพราะหยัง เงินเหี่ยไปเบิดแล้วเด้ ผู้ชายก็ไม่ได้กินนะ แถมตังก็หาย โดนมันหัวเราะเยาะอีกต่างหาก อุ้ย ให้ฟังกันบ้างเด้อจ้ะทุกคน นี่ละ มื้อนี้ข้อยได้มาเว้าให้ฟังส่ำนี่ล่ะ หลายๆ คนงงไงว่า เป็นหยังสาวสว่างเจ้าคือจั่งดอกเว้าได้คักแท้ อันนี้คือได้คุยกันกับเขาคักๆ เด้ ผู้ลางคนมันหัดฝึกใหม่ มันลองวิทยายุทธก็มีหลาย หลายๆ แอปพลิเคชันที่มันเข้าไปซอกแซกอยู่ในโตตนนั่น คือกันกับกรณีเมียฝรั่งหลายๆ คนที่เข้าไปหาคู่นั่นล่ะทุกคน เขาก็เข้าไปคือกัน บ่แม่นว่าบ่เข้าไป แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะ อย่าอวดฉลาด เพราะว่าถ้าจะอวดฉลาดปุ๊บนะ มันจับจุดเจ้าได้เบิดพุ้นล่ะ เผลอๆ เจ้าสิอ่อนระทวยไม่รู้ตัว ผัวอยู่ข้างๆ นี่ขี้ร้ายขี้ร้าย ผัวในจินตนาการทำไมมันหล่อจังพุ้นน่ะ เพิ่นคิดไปล่ะ บ่ได้ได้จักมันเอารูปไผมาให้เจ้าเบิ่งนะ นี่ล่ะค่ะ มาเว้าสู่กันฟัง ไปละบาดนี้สิได้ไปอาบน้ำอาบใน เฮ็ดอิหยังก็ตาม ให้รู้ไว้บ้างเป็นบางอย่าง บ่จำเป็นต้องฉลาดจนเกินโอเวอร์นะ เอาแค่รู้เขารู้เรานะคะ พอบ่ให้มันเกิดปัญหาภายภาคหน้า อย่างแต่ละสเต็ป สเต็ปใดที่มันสิพลาดนี่ ให้เฮารู้ไว้บ้างสักอย่างหนึ่งก็ดีกว่าเฮาบ่รู้อิหยังซะเลย หมู่พวกเตือนฟังไว้บ้างนะคะ หูนี้หูนี้ ก๊อบมันไว้ บางเทื่อน่ะนะ หมู่เว้าแล้วบ่แม่นว่าปล่อยฮูออกทางนี้พร้อม เอามันเข้าไปเพิ่มเส้นบางๆ ไว้แหน่จักหน่อยก็ได้ หั่นละ สาวสว่างมาเว้าสู่ฟังแล้วก็สิไปหาอาบน้ำแล้วเด้อจ้ะ ให้อยู่รอดปลอดภัย มีเงินมีทองใช้หลายๆ เด้อจ้า มาดามทั้งหลาย สวัสดีค่ะ จบข่าวแล้วตั๊ว